มาครับวันนี้พูดถึงเรื่องของการเล่นลูกสูตรนะครับผมวันนี้จะแนะนำในเรื่องของลูกสูตรในการเตะมุมนะครับเพราะว่าลูกสูตรเนี่ยเป็นอะไรที่ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับผมแล้วก็เล่นง่ายนะครับแต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเกมได้เลยนะครับจาก หน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะครับผมเพราะว่าลูกสูตรเนี่ยแทบจะเป็นเหมือนจุดโทษเลยนะครับถ้าเราเล่นถูกต้องนะครับ คู่แข่งเนี่ยแทบจะโดนเราตลอดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูแบบนี้กันว่าจะใช้ยังไงนะครับสำหรับเรื่องของลูกสูตรเนาะนะครับวิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำแล้วก็สอนให้ละกันนะครับผมสำหรับลูกสูตรแบบเราเนาะนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆต้องมี กองหน้าที่ เล่นได้ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเท้าถนัดแล้วก็ไม่ถนัด แล้วก็ยิงปั่นดีเนาะนะครับอันนี้ก็จะ แนะนำเป็นเมสซี่นี่ครับผมเมสซี่จะร่างไหนก็ได้แต่ถ้าให้ดีก็เป็นร่าง105นะครับ105 106นะครับผม2015นะครับร่างนั้นจะเป็นร่างที่ปั่นดีมากๆนะครับค่าพลัง Kicking Power จะปั่นอยู่ถึงประมาณ103 104เลยนะครับผมถ้าแบบเน้นอัพเฉพาะ ลูกยิงอะไรแบบนี้นะครับ อย่างแบบนี้นะครับเจอคู่แข่งที่ มีแต่ตัวธรรมดาครับแต่ว่าเขาเล่นค่อนข้างเก่งนะครับผมแล้วเราก็โดนเขาเปิดไปก่อน1ลูกนะครับ เราพยายามทำเกมลุกแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการชิ่งบอลแทงบอลทะลุช่องต่างๆนะครับแต่เขาก็ยังเล่นเกมรับได้ดีอยู่ครับสำหรับคนนี้ ยังตามเก็บได้ ยังไม่มีจังหวะที่แบบจะแจ้งให้เราเท่าไหร่นะครับฉะนั้นนะครับถ้าเราพอมีจังหวะจากลูกสูตรนะครับ ก็พยายามเล่นเอานะครับผมจังหวะนี้เคลียร์ออกมาก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นลูกสูตรครับเพราะว่ายังไม่มีจังหวะที่แบบเราได้เตะมุมครับแล้วได้ยิงนะครับจังหวะนี้ โนเมนเดส จังหวะนี้สกัดออกโอเคลูกเตะมุมเนี่ยผมให้เลือกเป็น2 step นะครับผมก็คือ two option นะครับผมตรงนี้แล้วก็มาที่กองหน้าอีกหนึ่งตัวฝั่งนี้ของเราครับแล้วก็กดสูตรแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเลือก2ตัวเลือกนะครับผม เลือก option ให้มันมีตัวหนึ่งเข้ามารับบอลจากตัวที่เตะมุมนะครับผมแล้วจากนั้นเราก็ จ่ายยัดมาให้ตัวที่เราจะจบสกอร์ก็คือตัวเมสซี่นะครับผม อันนี้ก็เพื่อนๆต้องไปหาตัวที่ ใช้จบสกอร์ได้ในระยะปั่น ในกรอบดีๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายเท้าขวาเนาะนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยก็จะใช้เมสซี่ไม่ว่าจะได้เตะมุมฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวาก็ตามนะครับเมสซี่สามารถที่จะยิงได้ทั้ง2เท้านะครับผม มาดูจังหวะนี้ครับยกออกมาให้เอ็มบัปเป้ครับ ปัปเป้ นะได้ใช้ลูกสูตรไหมออกข้างอีกแล้วเอาออกหลังครับจังหวะนี้ เหมือนเดิมลูกสูตรครับเนี่ยสเต็ปเดิมครับ two option นี่ผมโอเคไปที่โมดิต เหมือนจะหลอกว่าให้โมดิตเล่นนี่ผมแต่ว่าสุดท้ายก็หลอกจ่ายบอลไปให้เมสซี่เหมือนเดิมนี่ผมจากนั้นก็ให้เมสซี่กดสูตรนะครับผม จะยิงเท้าซ้ายเท้าขวาก็ได้แต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยเพื่อนๆวางเท้าดีๆนี่ผม ก็คือพยายาม ใช้อนาล็อกบังคับนักเตะให้มันอยู่ในมุมอยู่ในองศาที่มันปั่นและมันมิดมุมเข้าเสาสองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะนะครับมันมีประโยชน์มากๆนะครับเพราะว่าบางแมตช์เนี่ยเราบุกแทบตายอ่ะคือต้องมาเอาประตูจากจังหวะลูกสูตรอะไรแบบนี้นี่ครับผมแต่ว่าแมตช์นี้ก็ไม่ค่อยได้บุกแต่ว่าเรามีโอกาสจากลูกสูตรทั้ง2ครั้งนะครับรวมไปถึงคู่แข่งเขาไม่ค่อยบีบเราเท่าไหร่ในจังหวะเตะมุมนะครับแต่ว่าถ้ามันมีจังหวะบีบเราก็พยายามเล่นรูปแบบอื่นด้วยผสมเข้าไปเนาะโอเคประมาณนี้นี่ครับผมสำหรับลูกสูตรในการเตะมุมก็แนะนำประมาณนี้นี่ผมถือว่าโหดเลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ TGIF กันด้วยนะครับขอบคุณครับ